สามารถไปกำหนดฟ้าดินได้ แต่ถ้าฟ้าดินกำหนดมาแล้ว เราจะเห็นเอง อะไรก็ช่าง ผมจะไม่เดือดร้อนใจกับใครแล้ว เอฟ ซี ส่งอะไรอันนี้มาให้ดู ผมจะตอบแล้วว่า ผมไม่อยากเบิงบ่เจริญหูเจริญตาบ่เบิงอ่ะคนอื่นก็คือคนอื่น อย่าเอาคนอื่นมาให้ข่อยเบิงข่อยบ่เบิงข่อยขอร้อง อันนี้ข่อยขอร้องหลายๆ เห็นเอง คิดเองทำเอง เอฟ ซี เพื่อนแลนมีจิตใจที่ดีทุกคน ไม่ต้องอันไหนที่เราดูแล้วเราไม่เจริญหูเจริญตาเราอย่าไปดู
ได้ยินชัดบ่ครับ คนอื่นก็คือคนอื่น อันใดบ่เจริญหูบ่เจริญตาอย่าส่งมา จริงๆมันหลายกว่านี้ดอกครับ เอามาแต่ซ้ำนี่ แค่นี้เด็กก็โอ๊ยพี่น้องเอ้ยคนอื่นก็คือคนอื่นว้ายเห็นว่าพี่น้องเอ้ยผู้ใดที่บอกยังรออยู่ที่เดิมละจ้าพวกใดที่เป็นปสดน่ะเออเออเห็นว่ายังโอ้ยสวยจังเลยจังสั่นจังซี่พยาบาลฟินแลนด์แล้วบอกอะเด้บ่เจริญหูบ่เจริญตาอย่าส่งมาคนอื่นก็คือคนอื่น <laughs> มักบ่พี่น้อง คนอื่นก็คือคนอื่น นี่แหละครับพี่น้องเพิ่นบอกว่าจังไหนเพิ่นบอกว่าเฮาบ่สามารถไปกำหนดไอ้ชะตาฟ้าลิขิตต่างๆได้เฮาบ่สามารถไปกำหนดชะตาฟ้าได้อ่าก็ปล่อยไปเป็นตามชะตาฟ้าแต่ว่ามันสิเป็นแบบใดไปจังใดเออนี่คือความคิดของผู้ที่เจริญแล้วครับพี่น้องบ่ไปแย่งชิงบ่ไปตบตีแย่งชิงกับผู้ใดคันเด็กน้อยคันลูกเฮามันสิแม่นลูกก็คันเขาสิมาอยู่นำเฮาคันมันมีความผูกพันเดี๋ยวก็มาเองคันมันมีความผูกพันก็บ่เป็นหยังเขาก็มีหน้าที่ส่งเรียนให้จบปริญญาตรีเขาสิมาก็มาบ่มาก็แล้วแต่เขาเออบ่คือผู้ใดเด้พี่น้องเว้ยพากันไปย่างห่างจูงมือลูกจูงมือหลานประสานมือกิ๊กจังซี่พี่น้องนะจับมือลูกจูงมือหลานประสานมือกิ๊กกันนะพี่น้องอ่าแบบว่าหลายคนบางคนก็บอกว่าอุ้ยเรียกพ่อสิลูกเรียกพ่อสิลูกนะเออเด็กน้อยกะควายควายสั่นบอก <laughs> อันนี้ก็คือนิทานครับพี่น้องเออเห็นว่าโอ้นะครับนะเรียกพ่อสิลูกเรียกพ่อสิลูกแบบแบบไอ้ไอ้นี่บอกพี่น้องนะครับแต่โอ้ยกูละเงือดไหลสาวอย่าไปหาเฮ็ดนะเออพอเขาบ่ทันได้ตุยอยู่จ้าพอเขาบ่ทันได้ไอ้นี่อยู่เออพอเขาก็ยังส่งเสียให้เรียนส่งเงินให้ใช้อยู่เนี่ยแม่นบ่เอออยากได้หลายก็หันกะมาไอ้ยื่นฟ้องเอาแม่นบ่ล่ะเออก็แล้วแต่เธอแหล้วบ่หันเนาะแม่นบ่พี่น้องเนาะก็แล้วแต่เธอก็แล้วแต่เธอแล้วแล้วพยาบาลฟินแลนด์บอกว่าคนอื่นก็คือคนอื่นอ่าบ่ต้องส่งอีหยังมาเออบ่ต้องส่งหยังไม่เบิ่งดอกบ่เจริญหูเจริญตาเห็นแล้วมันร้องยี่นะเออเห็นแล้วมันร้องยี่ เต้าหู้ยี้ นะพี่น้องนะ แม่นบ่ เนี่ยชีวิตคนเฮาเนาะเออเขาไปไกลแล้วเนาะชีวิตคนเฮาล่ะเขาไปไกลแล้วเขาบ่มาจมปากดอกอันพวกที่กำลังเชียร์อยู่โอ้ยอยากให้คืนดีกันจังเลยจังสันจังสิมันเปลี่ยนไปบ่ได้จ้าเราไปไกลแล้วพยาบาลฟินแลนด์น่ะนะเออเราอยู่แต่กับองค์กรเราโอ้อยู่แต่กับบริษัทเราอยู่แต่กับลูกๆโตเกียวอยู่แต่กับ เอฟ ซี เอฟ ซี ทุกคนน่ารักเบิร์ด เอฟ ซี โตเกียวมิวสิคกันได้ได้ยินบราหูอ่ะนะอ่ะ เออหัดฟังไว้ได้พวกเจ้าน่ะพยาบาลฟินแลนด์อุตส่าห์ชมนะว่า เอฟ ซี โตเกียวมิวสิกมีแต่ผู้น่ารักน่ารักอ่าจิตใจดีสุผู้สุคนจำไว้อย่าพากันส่งหยังไปเพื่อนฟังเพิ่นรำคาญได้ยินบ่ล่ะเออข่อยก็คือกัน เอฟ ซี ส่งหยังมานี่ส่งมาก็บ่บอกแล้วหัวข้อคือหยังบ่บอกว่าเอสสอดดูอันนี้ให้หน่อยเขาพูดถึงผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์จังซั่นจังซี่บ่บอกเนี่ยอันนี้ละส่งมาจุดปุดเลยข่อยก็ต้องไปเพิ่มยอดวิวเขาแล้วบ่มีหยังซ้ำเอ้ยบ่เป็นมันบ่เป็นข่าวบ่เป็นตะคุยข่าวก็บ่เอาเอาเฉพาะที่มันเป็นตะคุยข่าวที่เขาเว้าโจมตีพยาบาลฟินแลนด์พุ่นอันที่เขาสิไปซีไปเซิงกันสิไปจูบูจูบูกันทั้งไหนก็ปล่อยโลดจ้า ข่อยขี้คร้านข่อยขี้รำคาญนะครับนะเออเมื่อเห็นแล้วข่อยก็อู้ย ไอ เห็นแล้วมันบ่เจริญหูบ่เจริญตานะพี่น้องว่าง่ายๆซะคือพยาบาลฟินแลนด์แล้วเว้าล่ะเห็นแล้วมันบ่เจริญหูเจริญตาบ่ต้องส่งมาดอกมันคือคนอื่นแล้ว เออคนอื่นก็คือคนอื่นแหละครับเรายังว่าอยู่น่ะเออ แม่นบ่เออลูกเขามันเดี๋ยวได้ก็เป็นของเขายังวันยังครับมันแหละคนอื่นมันก็จะซ้ำนั่นแหละยกเว้นสิไปปั๊มปาดีดำปั๊ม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 โซเดมาความเอาลูกของเจ้าของมาเองเออบ่มีปัญญาเฮ็ดลูกเจ้าของออกมาก็แล้วแต่เด้วเนาะแม่นบ่เออ ใช่ไหมล่ะครับนะเอออดรนทนบ่ได้เด้เดี๋ยวอายุหลายกว่าเอออายุหลายโพดเด้อฟ้าวๆเด้อแม่นบ่เออปั๊มปาดีดำปั๊มปั๊มฟ้าปั๊มลูกออกมานะเออนั่นแหละ หรือว่าบ่มีปัญญาปั๊มลูกเจ้าของเจ้าของมาบัวบางคนน่ะเนาะ <laughs> อิ๊วนะ <laughs> เออแม่นบ่ แง่ถือคู่เด้อล่ะแง่ผิดคู่เด้อบ่มีลูกเด้ แม่นบ่ครับพี่น้องเออ นี่แหละครับพยาบาลฟินแลนด์เพิ่นเจริญแล้วเพิ่นบ่อยากไปยุ่งกับไผแล้วเพิ่นจะหาเงินหาคำนะสร้างสร้างไอ้ฐานะสร้างเงินสร้างไอ้ ชื่อเสียงสร้างความมั่นคงให้เจ้าของเพื่อลูกของเจ้าของเพื่อโตเกียวกับนาริตะพยาบาลฟินแลนด์น่ะเออเพื่อลูกๆไอ้อยู่ในค่ายโตเกียวนะเพื่อพนักงานนะเพื่อพ่อเพื่อแม่ของเราแหละ ที่เราดูแลอยู่ตอนนี้นะ นั่นแหละพี่น้องเพิ่นวางอนาคตวางแผนไว้แล้ว อันไหนที่บ่เจริญหูบ่เจริญตาก็จะส่งไปเพิ่นถอเหลียตนเพิ่นเว้าอีหลีซะซ้ำนี่เพิ่นก็ปวดหัวบ่แห้งแล้วเพิ่นบ่อยากเบิ่งดอกคันว่าเบิ่งก็น้อยใจเด้อบ่ได้ เอฟ ซี ก็เลยคันว่าเบิ่งก็ทำไมไม่ดูสิว่าน่ะคันบ่เปิดอ่านส่งแต่ในจักอีหยังมาบุนี่เออคันว่ากดถูกใจให้บ่กดตอบกลับไปก็ อ่าก็เครียดก็น้อยใจอีกเด้อบ่เด้อเออแม่นบ่ <laughs> โอ้ยพวกเจ้าอันไหนที่เขาบ่ได้เว้าถึงเล่าเนี่ยอย่าไปส่งให้เล่าอันไหนที่เว้าถึงล่ะเข้าคอส่งให้เล่ารอด เออ แม่นบ่ นั่นแหละนะครับอันเขาจับมือลูกจูงมือหลานประสานมือกิ๊กกันอ่าเดินเข้ามาเดินเข้ามาน่ะเออบ่บ่ต้องไปบ่ต้องส่งไปเล่าดอกเราบ่ได้สิอ่อนแล้ว เราหากินหาเงินหาคำบุญสบายใจเราก็ยังบอกกันเราสิเอาเมียไหมเราก็ยังบอกอยู่น่ะอันนั้นเป็นผู้อื่นไปแล้วเราสิเอาเมียใหม่ เออเมียใหม่เราเดี๋ยวต้องเป็นแบบคนบ้านๆนะ เป็นแค่ชาวบ้านธรรมดาธรรมดาบ่ต้องไปเป็นไอ้หยังมากมายเราก็ยังบอกอยู่นะ เออ บ่บ่ได้บ่ต้องมาเป็นไอ้นักร้องนักร้องบ่ต้องมาเป็นศิลปินดาราบ่ต้องมาเป็นอินโฟ อ่าเป็นแค่ชาวบ้านอ่าตื่นเช้ามาก็ส่งกาแฟนะเออหาไข่ลงไข่ดาวให้ไอ้สามีรีดผ้ารีดแพรซักผ้าซักแพรนะแต่งตัวให้สามีไป เฮ็ดงานนะหาเงินกลับเข้าบ้านก็ซ้ำนั่นแหละเฮ็ดอยู่นกินทาซ้ำนั่นแหละเออนี่คือสิ่งที่เราต้องการนักร้องเราบ่เอาแล้วเราบอกว่าปวดหัว คนอื่นบ่เจริญหูบ่เจริญตาเราบ่อยากได้แล้วจ้าอีกคนนึงเออแค่คนอื่นจ้าแค่คนอื่นแค่คนอื่น <laughs>